จ้าเพื่อนๆนี่ก็คือส่วนหนึ่งของภูทับเบิกนะคะเนาะ บรรยากาศดีมากเลย ตอนนี้ก็ เก้าโมงกว่าแล้วเนาะบรรยากาศเป็นหมอกยังเยอะอยู่นะหมอกเยอะมากเพื่อนๆไม่ได้จะพาเดินเข้าไปข้างบนแต่ไม่ได้จะเดินถึงนะถ้าเดินไม่ถึงก็ไม่ต้องไปเนาะ <laughs> ตรงโน้นเนาะสวยงามมากเลยเหมือนอยู่เกาหลีเลยตรงเนี้ย สวยงามมากเลย วันนี้พาเดินไปถ้าไม่ถึงก็ไม่ไป เพราะว่ามันจะเดินขึ้นเนินเดินขึ้นเนินไปเรื่อยเนาะบางทีกลัวไม่ไหวละ พอน้องเขาแวะกินกาแฟอยู่ เดี๋ยวไม่หนีเดินก่อน เพราะมันเนินอ่ะมันต้องเดินขึ้นไปเรื่อยเนาะ เขาก็เดินกันเต็มอยู่นะ เขาก็เดินกันอยู่ แต่ไม่แน่จะไหวไหมแค่นั้นละ ขึ้นเนินบนภูทับเบิกนะคะเพื่อนๆบรรยากาศสวยงามสวยงามโอ้ มันก็ไกลอยู่นะ ไกลอยู่นะไกลอยู่นะ แต่เมื่อเช้าแม่นี้ก็ขึ้นไปแล้วล่ะ แต่ก็อยากไปถ่ายอีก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 ฝั่งนึงยังไม่ได้ถ่ายเนาะแม่นี้ก็อยากไปถ่ายอีก เออเมื่อกี้น่าจะให้น้องเขาไปส่ง นึกไม่ได้เนาะให้น้องเขาไปส่งแล้วแม่ก็จะเวลาเดินก็เดินลงมาเองอะไรอย่างเงี้ย โอ้ยลืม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 เดินขึ้นมาครึ่งแล้วจะเดินขึ้นไปอีกจะเดินกลับอีกก็ ไม่ไหว เพื่อนสวยงามมากเลย เขาพากันเดินลงมาแล้ว
รอข้างล่าง
โอ้ยจะไหวไหมเนี่ย มันก็ไกลอยู่นะ สวยงามมากเลย ค่อยๆเดินนะเผื่อถึง <laughs> เผื่อถึงเผื่อถึงเดินค่อยๆไป ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน ดูน้องเขาเล่นอะไร <laughs> โอ้ย ข้างๆก็จะมีของขายเนาะ นี่ เริ่มเหนื่อยละ
แบบนี้อร่อยกว่า แบบนี้อร่อยกว่า
ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว
รุ่นนั้นจะเป็นตัวนี้ อ่าอันนั้นมีไส้ อันนี้ไม่มีไส้ อันนี้จะหนึบ
ขออภัยเพื่อนโอ้ยเหนื่อยวันนี้หยุดก่อน เหนื่อย <laughs> เหนื่อยมากอะ มันอยู่มันก็อยู่เกาหลีเลยตอนเนี้ย สวยงาม ไกลละไกลละ ไกลละเพื่อนๆไกลละ ร้านค้าต่างๆที่อยู่ข้างทางเนาะ
มาดูก่อนได้นะคะ กระเป๋าของฝากจ้า
เหนื่อย
ผลไม้แก้เมารถค่ะแพ็คละร้อยเดียวจ้าซื้อห้าแถมหนึ่งนะคะ
จ้า จ้าจ้า โอ้ยเหนื่อย โอ้ยเหนื่อยยังเลยเพื่อนๆค่อยๆเนาะ เอาไปนี้เดี๋ยวมองลงไปก่อน ขนาดมองลงไป สวยงามมากเลย สวยงามมาก น้องก็พากันลงมาจากข้างบน อันนี้ก็จะขึ้น ใกล้ละ ใกล้เห็นมองเห็นละ <laughs> ที่เนินๆที่มินีจะเดินมา ที่มินีมาเนาะ ฝนจะตกหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่มันก็ตกแหละเพราะว่ามันตกปล่อยๆเนาะ ถึงแล้วเพื่อนๆแต่ก็เดินไปอีกหน่อย ขอบคุณมากมายนะคะ หยุดอีกหน่อย หยุดอีกหน่อยหยุดอีกหน่อยเนาะ เมื่อย เพื่อนๆสวยงามมาก ขอบคุณมากมายนะคะเพื่อนทุกคนขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่เข้ามารับชมที่แม่นีที่มาเที่ยวภูทับเบิกนะคะ ถ้ามาเดินเที่ยวกับแม่นีก็ได้บรรยากาศมากมายนะคะขอบคุณมากมายค่ะเพื่อนทุกคนดูสวยงามมากเลยเนาะ